ส่อง 5 เมนูยอดฮิต อิ่มง่าย คนโสดสั่งกันเยอะ ปฏิเสธไม่ได้ว่ายุคนี้พศนี้เนาะคนโสดมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อาหารสตรีทฟู้ดถือเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของคนเมือง ต้องการความสะดวกต้องอร่อยต้องรวดเร็ว และที่สำคัญต้องราคาไม่แพง ซึ่งตัวเลขสถิติล่าสุดที่น่าสนใจมีดังต่อไปนี้ ตัวเลขจากสื่อวงใน ในปี 2023 พบว่าคนโสดในกรุงเทพกว่า 70% ซื้ออาหารข้างนอกเป็นประจำโดยเฉพาะอาหารจานด่วน อาหารจากแอป Delivery ตัวเลขจากไรเดอร์ก็ไม่แพ้กันนะคะ เกือบทุกค่ายเผยว่าเมนูสตรีทฟู้ดที่คนโสดสั่งซื้อมากที่สุด ในปี 2023 ได้แก่ ผัดกะเพราข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่ ทีนี้เรามาดู 5 เมนูยอดฮิตที่คนโสดสั่งบ่อยสุด พร้อมแล้วตามลีมาค่ะ 1. ผัดกะเพรา 450 แคลอรี่ เมนูนี้ต้องมา เมนูนี้ได้โปรตีนจากเนื้อสัตว์ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อ บำรุงร่างกายด้วย ส่วนใบกะเพราช่วยสารต้านอักเสบ เสริมภูมิคุ้มกัน ส่วนพริกช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไงคะ 2. ข้าวมันไก่ 600 แคลอรี่ เนื้อไก่เต็มไปด้วยโปรตีน วิตามิน B สังกะสี ช่วยบำรุงสมองและเสริมกล้ามเนื้อ แนะนำนะคะ ระวังนิดนึง ไขมันและโซเดียมจากหนังไก่ทอด และแน่นอนน้ำจิ้ม ต้องระวังเรื่องโซเดียม 3. ก๋วยเตี๋ยวไก่ 400 แคลอรี่ ได้โปรตีนจากเนื้อไก่ให้พลังงานเมนูนี้เหมาะกับผู้สูงอายุ ผักต่างๆในชามให้วิตามินและเกลือแร่ครบถ้วน 4. ข้าวขาหมู 500 แคลอรี่ เนื้อหมูไม่รวมไขมันนะคะ อัดแน่นด้วยโปรตีน เมนูข้าวขาหมูนี้นะคะ ไม่แนะนำให้ทานบ่อยเพราะเสี่ยงต่อการมีคอเลสเตอรอลสูง เลือกชิ้นหมูที่ติดมันน้อยๆนะคะ 5. ส้มตำ 150 แคลอรี่ ได้วิตามินซีเบต้าแคโรทีนใยอาหารก็สูงมาจากผักและผลไม้รวม ได้มะนาวพริกกระเทียมกระตุ้นภูมิคุ้มกัน แถมช่วยบำรุงผิวอีกด้วย แล้วเพื่อนๆในช่องนี้ล่ะ อยากรู้ไหมอายุเท่าไหร่ถึงโดนใจคนโสด อยากรู้กด1เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการ Healthy Talk by Lee แล้วคลิปหน้าเรามาพบคำตอบกัน เพราะความสุขเริ่มต้นจากการมีสุขภาพที่ดี ฝากกดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ บาย.